เอาล่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของงานแล้วฮะพี่หลิงครับเป็นไงบ้างฮะกับกิจกรรมของเราในวันนี้ฮะ
ค่ะ สนุกมากค่ะ
สนุกไหมฮะทุกคน มีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขมาก ๆ เลยครับ และแน่นอนที่สุดครับ มาถึงตรงนี้แล้วกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ Sparkle นะครับ และในโอกาสนี้ครับ ทางผู้บริหารของ Sparkle ของเรานะฮะ จะให้เกียรติขึ้นมากล่าวต้อนรับพี่หลิงฮะ หลิงหลิงคองของเรานะฮะ พร้อมกับมอบของที่ระลึกจาก Sparkle ด้วยนะครับ และในโอกาสนี้ทุกคนเสียงดัง ๆ เลยนะ ต้องดังนะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณนันทวัน สุวรรณเดช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดูเดย์ดรีมจำกัดมหาชน ให้เกียรติบนเวทีขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลย เรียนเชิญพี่กวางเลยครับ เรียนเชิญครับ สวัสดีครับพี่กวาง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชื่อเหลือเกินครับ
หมองค่ะหมอง
อุ้ย
ยืนตรงนี้ข้างน้องสวยมาก
พี่ ได้เลยพี่ ออร่าไปด้วยกันฮะ
ค่ะ
ดีไหมครับพี่กวาง
ได้ค่ะ
ดีมากเลยฮะ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเชื่อเหลือเกินว่าแฟน ๆ ทุกคนก็อยากจะขอบคุณทาง Sparkle ด้วยที่เลือกหลิงหลิงคองมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
และทุกคนก็อยากรู้ด้วยฮะพี่กวางครับว่าทำไมถึงต้องเป็นหลิงหลิงคองฮะ
นะคะ อย่างแรกเลยนะคะรอยยิ้มค่ะรอยยิ้มของน้องคือเป็นยิ้มที่ สดใสที่สุดแล้วคือแบบมันมีประกายมากๆแล้วก็ตรงกับ character ของแบรนด์มากๆแล้วถ้ามองนะคะ หามานานแล้วนะคะคนที่มีฟันเหมือนในรูปของ packaging นะคะซึ่ง <laughs> น้องหลิงหลิง น้องใช่ไหมคะตบมือให้น้องหลิงหลิงหน่อยค่ะ มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็ตรงกับ character ของแบรนด์เรานะคะแล้วก็ประกอบกับน้องหลิงหลิงก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพนะคะมีบุคลิกภาพที่ แจ่มใสชัดเจนแล้วก็มั่นใจแต่เข้าถึงได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น แบรนด์ที่เรามองหามาตลอดก็ต้องขอบคุณคุณหลิงหลิงคองมากๆที่ให้เกียรติค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กวางด้วยนะครับ คุณกวางของเรานะครับผู้บริหารนั่นเองนะครับ ครับ และวันนี้มีของที่ระลึกที่จะมามอบให้กับพี่หลิงด้วย
ใช่ค่ะอยากขออนุญาตมอบให้เป็นที่ระลึกนะคะ
นะครับ เชิญเลยครับ เชิญช่างภาพได้เลยนะครับ นี่รู้ที่มาที่ไปแล้วอ๋อเลยฮะทำไมถึงเป็นหลิงหลิงคอง เข้าใจแล้วฮะเพราะรอยยิ้มข้างหลอดเหมือนกับรอยยิ้มของหลิงหลิงเลยฮะทุกคน สุดยอด มองกล้องกลางได้เลยนะครับ โอเครับมอบของที่ระลึกแล้วเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับนี่คือการอยู่ในครอบครัวของ Sparkle อย่างเป็นทางการของหลิงหลิงคองเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวพี่หลิงจะถ่ายเดี่ยวอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านครับขอบคุณครับปรบมือให้ผู้บริหารหน่อยได้ไหมฮะทุกคน ผู้บริหารน่ารักครับ พี่หลิงขอพี่หลิงเดี่ยวอีกหนึ่งช็อตนะครับ งานในครั้งนี้มีการไลฟ์ผ่าน TikTok นะครับ Sparkle Thailand ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามการ ไลฟ์ในครั้งนี้ด้วยนะฮะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทางไลฟ์ TikTok ของเราครับ เรียบร้อยไหมคะช่างภาพ มีกล้องด้านหลังนะเตรียมตัว standby เลยนะครับโอเค คำว่ากล้องด้านหลังหมายความว่าสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะฮะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนไหนฮะกล้องด้านหลังอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีทั้งแฟนๆของพี่หลิงนะครับมีทั้งผู้ค้า partner ของทาง Sparkle นะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมงานพร้อมกับสื่อมวลชนมากมายครับทั้งแฟนไทยและ inter fan ด้วย เรียบร้อยไหมครับ ภาพเคลื่อนไหวอีกหนึ่งครั้งครับกล้องวิดีโอมาแล้วพี่หลิงครับทักทายกล้องวิดีโอเลยครับ นี่ เอาละครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมทาง TikTok ด้วยนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ โอเคครับต่อไปคือ วีฟี่ซะหน่อยนะครับเพราะวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยฮะโอ้โหภาพสวยมาก สวยงามฮะสวยงามมากครับ โอเคครับทุกคนฮะเดี๋ยวนุ้ยนับนะฮะอ้าวพอจะนับปุ๊บช่างภาพไปนะฮะทุกคน ไปนะฮะมัวแต่ยืนเมาส์ดีเจนุ้ยอ่ะ อีกทีหนึ่งเนาะพี่หลิงขออีกทีนะฮะนับ1 2 3นะฮะทุกคนจะได้มองกล้องพร้อมๆกันนะฮะ โอเคกล้องกลางเลยนะครับ พอจะนับปุ๊บขึ้นกลับมาไกลกันใหญ่เลยนะฮะโอเคนับ ขอเป็นแบบยิ้มสวยๆเลยนะฮะทุกคนครับโชว์รอยยิ้มที่สดใสนะครับนับ1 2 3ยิ้ม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง one two three ยิ้ม smile please smile โอเค เรียบร้อยนะคะขอบคุณสื่อมวลชนนะคะขอบคุณช่างภาพด้วยขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วย
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้น้องหลิงหลิง bye bye แฟนๆหน่อยวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยนะฮะ Alright everyone, could you please make some noise to Ling Ling? Thank you so much. สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็อย่าลืม Forget to go to grab your reward at the merchandise booth at the back of our event. And once again, don't forget to clean everything clean. Don't forget to remove the sticker that stuck on the floor.